Where we go Where we go coconut
Coconut, yeah.
coconut เราจะไป coconut we will go coconut coconut ตอนนี้เราก็เป็นบังเป็นบังตีตรองนะครับวันนี้
แล้วก็ทั้งหมู่บ้านนะ แต่งตัวแบบนี้กันอยู่สองคนนะนะยึดยึดยึดมอเตอร์ไซค์เขาไว้หมดแล้ว
สบายแล้วไปไหนก็ได้แล้วตอนนี้
สบายแล้วทีนี้ ไม่สนแล้ว
สมาสมา
อันนี้มีมีเขามีเขาเอาไอ้นี่ใส่ในเอาไข่ใส่ในลูกชิ้น
เฮ้ย เออว่ะพวกกินเจ
ใช่นี่ไง แล้วก็ต้มลงไป
มาเข้าไป นี่
Balut, not balut.
อืมไข่เค็ม
You know balut?
ไข่เค็มเยอะๆ
Yeah? You can try.
อะไรบารส
I
ไข่เค็ม
balut. I I, I don't eat.
ไม่ don't know <laughs>
Why?
I
don't know don't like
like
อะไรอะ just egg why don't you don't
บาลุ มันเค็ม ไข่เค็ม
อ๋อ it's salt it's so salt right
Nyaman inyan.
ยามัน
Delicious, very delicious.
อ๋อยามันยามันอิงยาน
ยายามัน
Nyaman.
ยา
ยามันยามันอิงยาน
Nyaman inyan.
ยามัน
ยามันอิงยาน
ยัน
Yeah. Yeah.
ยามัน
ต้องไม่ต้องอีอีนานแล้วเกินเรียกอะไรนะครับเขาเรียกอะไร
มีเต้มีมีเจียว
มีเตียว มีเตียว
มีเจียวมีเจียวก็จะเป็นผักเหมือนผัดผัดวุ้นเส้นบ้านเราเนี่ย
อือฮึ โอ้ร้อนเข้มเหรอ
Yeah.
อืมอืมอร่อยอร่อยอร่อยก็ถือว่ากินได้ครับไม่ไม่
ของตัวไปทีวีตู้เย็น
จำเป็นต้องใช้
โอ้ย
พอพอพอ
นี่ทำงานทุกคน เฮ้ย say good say good มัน say goodbye say hi say hi say hi where we go where we go where we go coconut coconut เราจะไป coconut we will go coconut coconut เวลามันบอกจะไปไหนนี่บอกเลยว่าไม่รู้เลยว่าเขาจะพาไปไหน จริงๆเราก็น่าจะถามนะเนาะไปไหนไกลปะวะล่าสุดตอนเที่ยงไปกินข้าวอยู่ในเมืองซาลาเกาเออซาลาเกาตัวนี้คือซาลาเกาตัวซาลาเกาตัวคือเมืองซาลาเกาที่เป็นเมืองเก่า แต่ซาลาเกาเฉยๆอ่ะน่าจะเป็นซาลาเกาใหม่มั้ง maybe ซาลาเกา new ซึ่งห่างออกไป สิบสอง โลไอเราก็ไม่รู้ สิบสอง โลเราก็ใส่เสื้อแขนกุดตัวนี้แหละเดินเดินทางอย่างยาวเลย แล้วแบบกินข้าวเที่ยงที่ซาลาเกามอไซค์นะก็ทางแบบนี้แหละนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องจะพาเราไป coconut ที่ไหน นะครับ bye bye say goodbye แล้วเจอกัน โอ้เอาแล้วครับ เข้าสู่เส้นทางธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง คือยังไงถึงแล้วหรือยังไง นี่ไงมะพร้าวหรือยังไง
ไม่นี่มันบอกว่านี่มันบ้านพี่สาวมันเฉย
อ๋อโหโอ้ลูกใหญ่เลยวะโอ้ใหญ่อะ เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยแหมเขาบิ้วขนาดนี้แล้ว โอ้ย เป็นไงครับเต็ม โอเคเออ เอ้ยใจเย็น Oh, sure.
หมุนหมุนตัวนี้ เอาเอานี่แหละ เอาที่ต่ำๆนี่แหละ เดี๋ยวเราจะทำให้มันสูงสูง
แล้วก็ใกล้ๆ Two, three. Yeah.
Oh, amazing.
<laughs>
มันยาวไปนะระวัง เออ no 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 I think no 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 หลอดไหมเนาะมันจะมีนิ้วครบกลับบ้านไหมเนี่ย
Eh, tak takam kita teh.
ก็อร่อย แต่มันไม่เหมือนมะพร้าวน้ำหอมบ้านเราหรอก
Malek. Saya mai.
Tapi bola-bola pe.
Entah.
Dia tanya.
ว้าว
Ya.
Oh, chef.
Yeah.
Okay, yeah.
เอาไหมไม่ไม่
This need.
Yes, again, again, again.
You ada sikit je.
อันนี้เป็นมะพร้าวจากต้นที่เราเก็บมาเมื่อกี้
ปีนกว่าจะถึง อย่างเหนื่อยเลยเนี่ยปีนชั่วโมงครึ่ง
อะไรวะ โคตรสุด
ก็สุดเลยขี้โม้เลยโคตรสุด
อิ่มแล้ว เยอะเกิน อ่ะเรากินก่อนตอนเย็นเราไปแต่งตัวเป็นอิสลาม
Three.
Uh, my sister.
You sister. Okay, say goodbye. Bye bye. <laughs> โอเคเราไปดูวิวไปดูวิวกันนี่โล่งๆว่าวิวสวยก็ธรรมดาเหมือนบ้านเราแหละแต่มีภูเขาด้วย น้องจะเล่นเพลงเพลงอินโดให้ฟังอ่ะมาดูโอกาสได้ฟังเพลงอินโดสดๆ
Yang ku inginkan hingga saat kau kembali, kau ku kenang di hati saja. Dari bumi ini hingga jauh.
ตามหนุ่ม
Seorang petualang yang mencari cinta sejati.
ฮะมาตัว
Yes.
อะไรของไทยวะเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มี มันเหมือนมะกินเหมือนเดิมเหมือนมะกอกนะ
ดูวิธีการครับอ๋อโอเคอ๋อ
My father.
เอออย่าอย่าเราจะเออว่ะข้างในน่ากินว่ะ เหมือนลำไยเลย เออเออเออเงาะเงาะเงาะ Hey, say hi in the video. Hi.
Hello.
Hello.
มัน but teach me here.
How to?
ฮะ เออ <laughs> อะไรวะ
You teach me.
เออ it's so easy
Betting. Yeah.
เออนี่ง่ายอยู่ง่ายง่าย นี่ครับ เหมือนลำไย หอม มันหอมหอมแต่ไม่ได้หวานมาก
เหมือนทุเรียนเขาอ่ะเหมือนทุเรียน
ใช่ใช่แต่ตอนกินเข้าไปจะได้กินนิดนึง
ลำไยเป็นเป็นทุเรียนลำไย
Oke.
หอมหอม อร่อยอร่อย อร่อย
อร่อย ลำไยกินทุเรียน
ใช่ ตอนนี้เราก็เป็นบังเป็นบังตีตรองนะครับวันนี้ เป็นไงล่ะ จัดเต็มชุดจัดเต็ม อันนี้บังจอนบังจอนนี่โคตรเหมือนเหมือนผู้ผู้ให้ความรู้ทางศาสนา
Oh,
<laughs> Suggest uh, today activity. What is the today activity?
Speak Indonesia?
A little little.
Ah, iya, yes. Hari ini kita pergi mengambil kelapa dan tadi pagi kita memakan bakso Unggalina. Very good bakso Unggalina. Oh, sangat nyaman inyang.
Nyaman
Yes.
nyam.
Besok dan kita besok akan melakukan penyelembih eh penyembel, penyembelihan hewan kurban.
Come on, <laughs> I don't understand
Eh.
English.
<laughs> I don't speak English.
<laughs> What uh, what uh, is a annual activity? Is a monthly activity? Is it now?
Today,
It's now activity.
uh,
What is it? The what is it?
takbir,
Hmm?
uh, takbir.
Takbir.
Yes, takbir keliling.
What is what the meaning? What takbir?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Komka.
For for
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก็รู้
จุดประสงค์คืออะไร What the purpose of this activity? What อ่าโอเคโอเค I will I will see the actual activity. ก็ไม่อธิบายเราเราก็ต้องไปลุยเองไปลุยเองก็ได้วะไป ไม่เห็นนะไม่มีแสงเอาแล้วผู้นำผู้นำ
Okay, good. You can try Allahu Akbar. Wait, wait. One, one, two, three. Allah Akbar. Allah.
<laughs> โอ้ใจเย็นน้องๆใจเย็น ครับตอนนี้พวกเราก็ยัง
อะไรวุ่นวายไปหมดเลยไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้
เขาทำให้ให้ทำอะไรทำหมด
เขาก็ <laughs> โอ้ต่อไปให้กันต่อไปให้กันเอ้ยเท่เท่เท่ อ่าโอ้
Selamat malam.
Selamat malam, selamat malam. <laughs> Selamat malam, selamat malam.
เอ้ตีตรอง come on รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกงงงๆครับมาเหมือนแบบมามาชนเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมีแต่เด็กๆแหละงานเด็กๆนั่นแหละไม่รู้ยังไม่รู้
เยอะอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร
ไม่เห็นอะไรเลยมืดมืดไปหมด อันนี้ก็เดินมาถึงตรงโรงเรียนแล้วเราก็จะวนกลับที่เดิม Selamat malam
มัดมาลาม
<laughs> หวัดดีเขาไปด้วยครับเหมือนสส นั้นรอตรีกำลังทำสั่งอาหารให้เรานี่บ้านตรีบ้าน leader เรา
ตอนนี้ซื้อขนมมาให้เด็กประมาณล้านหนึ่งไม่ถึงล้านหรอกประมาณสองสามแสนสามสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าแสน โอเคเดี๋ยวรอเขาไปเดินมาก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ แล้วก็ทั้งหมู่บ้านนะแต่งตัวแบบนี้กันอยู่สองคนนะนะก็แล้วแต่มันจะฆ่าเรานะครับไอ้ตรีเนี่ยแล้วคนก็มองเราสองคนเหมือนตัวไปอะไรแปลกๆไม่รู้แต่แต่ก็คล้ายๆอยู่นะบังจอน
อ๋อตอนนี้เราก็จะแจกขนมเด็กๆนะครับ
Oke, itu ada roti dari Mister John dari Thailand. Iya, yeah, yang pakai yang yang janggut.
อืม
Boleh bilang hello Mister John, satu dua tiga.
<laughs>
Itu Mister Tritong. Hello Mister Tritong.
ฮัลโหลตีตรง <laughs> ห้าสิบอะประมาณห้าสิบอะ ตามมา โอ้ Sama-sama, sama-sama. Sama-sama, sama-sama. <laughs>
Tepuk tangan buat kita semua, tepuk tangan.
เอ้
Tutup mulut.
ลง
Belakang itu balik ke rumahnya. Eh, kalau nggak jalan kemana-mana lagi. Eh. Tanpa penghormatan, bubar, jalan. Silakan.
เอ้ มีแบบทั้งหมดเท้าตุ้งอะไรมานี่ด้วยเหรอ
ไม่เขาบอกว่า don't speak
ฮะ
เออ don't speak don't speak
อ๋อ ไปเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกัน นี่เขามีไก่
Umak, mak, mai umak.
ให้กิน มีเนื้อให้กิน แล้วก็มีซาเตะ
มีไก่สเต๊ะซาเต้
ซาเตะ เออ ซาเตะ
Yes, sate.
ซาเต้ซาเต้
อืมซาเตะมันอะไรแหละ อันนี้เป็นไก่ซาเตะ
ซาเต้ไก่ ไม่มีหมู หมูไม่ได้
โอ้ sapi sapi
สปี
Not sapi. Lapi.
ลาปี
Lapis
Sapi mo. Mm, beef.
Lapis lapis
Yeah, you had it.
กินก่อน
เป็นไงช็อกโกแลตเหรอ
อืมเพื่อ
เป็นแบบอ๋อเป็นชั้นๆใช่ไหมเป็นชั้นๆเครปเค้กอะคล้ายๆเครปเค้ก
เหมือน อืมอืม เหมือนอร่อยอร่อยฝั่งของอินโดนี่จะจะแบบเน้นน้ำตาลเยอะมากหวาน
มืดจังเลย อื
sweet แบบ so sweet เลย
ม
Have speak Indonesia lapis
Lapis
cake.
lapis
Lapis is cake.
From English cake, but name lapis.
but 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 what sapit อันนี้เป็นเอ่อ
อืม
Islamic Day เป็นปีใหม่งานปีใหม่ของมุสลิมนะครับ ก็จะมีการฮัลโหล Selamat pagi
Mister Srirong.
Ah, yes, selamat pagi.
<laughs>
Ah, okay. Good morning.
Morning.
ก็จะเอาวัวมาคือมาฆ่าแหละเนาะแล้วก็แจกชาวบ้านนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็ไม่ไม่ได้บ่อย ก็น่าเขาบอกเยอะ
Execution for cow.
เยอะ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 คิวไว้แหละคิวไว้แหละ
เออ
คิวไว้แหละง่ายๆ
ประ
อ๋อโอเค มันเห็นนะ
Salam. Good morning.
อันนี้เราจะพูดอะไรไม่ดีไม่ได้นะครับ มีมีดกันทุกคนเลย <laughs> How much for cow? How much?
Uh, I think one thousand.
Oh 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 <laughs> เอาแล้วกูว่าแล้วเล่นมึงแล้ว โอเค
ก็นำมาเขาก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็จะทำการ แล้วก็เอาไปแจกชาวบ้านนะครับ เป็นแบบเหมือนพิธีกรรม ก็ปีใหม่อะเนาะ
อย่างแรกเราก็ดูลักษณะของเนื้อก่อน ดูวิธีการทำนิดนึง ก็หมายถึงว่าถ้าเนื้อถ้าถ้าวัวมันหนุ่มๆหน่อยมันก็จะเนื้อจะไม่หยาบเท่าไหร่แล้วเราไม่มีทางเลือกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเขียง แล้วก็บ้านเขาไม่รู้เป็นอะไรมันไม่มีเขียงกัน เวลาเขากินเขาก็จะกินแบบนี้เนี่ยเราก็ตามมีตามเกิดแล้วนะครับนะใครที่เป็นเชฟอยู่แล้วก็อย่ามาถือสา <laughs> มันไม่สมดุลกันเลยเอามันละเอียดนะ ก็คือตอนนี้เรากินบ้านเขามาเยอะแล้วเราเราจะทำให้เขากินบ้าง แต่แต่มันขาดหลายอย่างอยู่ ขาดเธอขาดใจ โอ้โห เสร็จแล้วเราก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ ให้มันเข้าเครื่องเข้า แต่จะปิดกันนี้ โอเค <laughs> อ่าทีนี้เราได้ยึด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 มอเตอร์ไซค์เขาไว้หมดแล้ว ไม่มีปัญหาทีนี้
สบายแล้วไปไหนก็ได้แล้วตอนนี้
สบายแล้วทีนี้
เออ
ไม่ชนแล้วตอนนี้
สเปนาเมมูสเปนาเมมู
อะ คืออะไรวะ
เอาถามชื่อไงถ้าคุณจะไปถามชื่อร้าน
อ๋อ สเปนาเมมูเอ้ยลองถามดูดิ
ไก่ครับ เออ
อ๋อโอ้
ชัดชาติใช่ไหมที่เขาบอกมีมีคนทักชัดชาติ
ปิดว่ะ ว้าวเงี้ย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 
มาวะเอามาวะ มา
มาดิมาดิ
เดี๋ยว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 เอาเอาพาบอส ขับรถ หาของกินกันแล้วตอนนี้ เพราะว่าทุกคนวุ่นวายแต่กับการทำอาหารของเรา หิวครับหิวประเด็นคือหิว เอ๊ะมีแต่น้ำมันขาย
กลับนี่เป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก
งั้นแล้วเราก็ยอมแพ้กับการ หาร้านกินนะครับ
สลามัตสเล อ่าไงล่ะรู้เรื่อง
แหมรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
อ่าสลามัตสเล โอ้โห
โอ้ยนะครับตอนนี้ตอนนี้
เออตอนนี้เราจะเอ่อย่างย่างย่างนะครับ It's good นี่ อืม yeah good
Sosis.
Hey, it's good, delicious. This I cooking with myself, you know.
John Sef.
Oh, good.
John Sef.
Yes, I open shop here.
Okay.
อืมไม่เป็นไร
แล้วนะครับตอนนี้โอ้โห
อืมของแท้ นี่ this one yes you can try. So hot, so hot. Try, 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 try. This one, this one, this one. Good.
อืม
อืม good. Go, go.
เลยเลยถามว่าเอากูจะเอามึงกินกูเดี๋ยว
You like? Oh.
I can try again.
Yeah, yeah, yeah. No. Okay, okay. No problem.
Try try try
Try. Wooden.
Wow, Yaman, right? Ah, Yaman.
ว้ายามันยามันยามัน
Wow.
เราจะเราจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้เขา เราจะไม่กินเนื้อก้อน
เดี๋ยวเราจะเอา
เอาเนื้อไปให้
เนื้อชุดนี้ไปให้แม่ครัวชิมนะครับ
แม่ครัวชิมดูนะครับ Yeah, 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 yeah.
เอ้ ย
Good. Oh, good.
คารา เกะ
Come on, come on. This side, we try. We try. Try. Me, me cooking, cooking. Mm. Mm. Wow.
อืม Try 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 try. Yeah, sapa sapa.
สเต็กไทยไทยสเต็กไทยสเต็ก
Yeah, this is steak, Thai steak.
นี่ก็
It's good.
ไทยไก่
Mm.
Mantap.
Mantap, mantap, man, ya, mantap ingin, mantap ingin. เฮ้ยเฮ้ยมาต่อแล้วต่อแล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้วนี่หยุดไปได้แล้ว
Mantap ingin.
อ่า
Chef traded. Oh, so uh, cooking in the world. Cooking in the world.
งอ
Uh, he can. Uh, okay, try, try, try. โอ้นี่นี่นี่มาไปเงี้ย
อืม
โอ้อันนี้อาหารอันนี้เขาเรียกว่าอาหารไม่ถูกปาก
อื ม อาหารไม่ถูกปาก
อ้าวลีลาไงอืมอื
อืม อืมอร่อย
ม อืมร้อน
ร้อน
From Thai enak, uh, delicious from Thai.
อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
รอ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
yeah อร่อย
อร่อย
yeah so good.
อ่ะ
อืม come on.
อร่อย
Yeah.
Bisa volunteer loh.
ยามันอร่อย Thailand
อร่อยเซ่เซ่เซ่อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อ่า
อร่อยอร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อ่าอะไรอ่ะข้าวข้าวข้าวโอเคข้าว
Selamat malam.
Selamat malam.
Oke.
Oh yeah, very good. กิจกรรมช่วงเย็นนะครับ หลังจากนี้นักร้องนักร้อง
Selamat.
Selamat malam. สมาชิกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพลงเพลงแต่ละเพลงจะจบตอนไหน ตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งสองทุ่มสามสิบสองนาทีสามสามนาทีดูมือดูมือดูมือนี่ป้าป้า นี่ครับจับเวลาให้ดู ก็ประมาณเกือบยี่สิบสิบห้ายี่สิบนาทีประมาณนี้ โอ้นานหนึ่งเพลงก็คือพักพักเพลงนี้พักเพลงที่สองผ่านไป คืนนี้จะเล่นวันสิบแปดเพลงนะครับ เพื่อตีห้าพอดี บรรเลงเพลงจบแล้วก็จะมีการเพลงเพลงก็อาจจะเป็นขอพรอะไร
วานิวหา
นะ
ยะถายะถา
อ๋อตอนจบตอนจบ
ยะถาวาริวหา
ให้พรให้อะไรเงี้ยด้วย
อ๋ออายุมาการ
อะไร <laughs> อายุมาการไปไหน
ไปกินข้าว
นี่ก็จะมีกับข้าวให้กินนี่มี ก็จะมีไข่ มีไก่ มายำมายำมา แล้วก็อะไรน่าจะเป็นผัดเส้น ข้าวยำนี่บรรยากาศ งานวันอิสอ่า Islamic Day นะครับ Islamic Day จัดประจำปี มันก็อยู่ด้านปกติแล้วไม่หยิบมันยากมันก็ยาก
ปิดนะ
มาแล้วเนี่ย
อึด